ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เอ็กซ์ พี Story กับเกม Land Juno วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเก็บเวลสำหรับ user ใหม่หรือผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าในการเก็บเวลของผมเนี่ยเราเนี่ยจะมีเทคนิคอะไรในการเก็บเวลให้ไวมากยิ่งขึ้น ผมกะว่าเซิร์ฟนี้ผมจะเวลด้วยตนเอง ผมเลือกสถานที่เก็บเวลเป็นโรงเรียน เอส จี เนื่องจากโรงเรียน เอส จี เนี่ยมอนค่อนข้างชุกชม และประกอบกับว่า map ค่อนข้างใหญ่สามารถเก็บเวลได้ง่าย ดังนั้นผมก็เลยเลือกเก็บเวลที่โรงเรียน เอส จี นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับผมผมจะตีในส่วนของตรงนี้ก่อน คือผมอะจะเก็บเวลกับตัวนี้จนถึงเลเวลเจ็ด จริงๆผมสามารถไปตีตัวอื่นได้แล้วแหละ แต่ผมมองว่าผมจะเก็บกับตัวนี้ก่อนนั่นเองครับทุกคน คือมันตีง่ายนะครับผม และอีกอย่างของผมเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง bonus time ด้วยนะครับผม ซึ่งผมมองว่ามันสะดวกสบายนะครับ แล้วการเก็บเวลในส่วนของพระนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราได้เคซี่เนี่ยจะดีมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้กล่อง อี เอ็กซ์ พี เราเน้นปิดมอนให้ไวนะครับ อย่างผมผมจะเน้นปิดมอนให้ไว เพราะว่าผมไม่มี skill นั่นเองทุกคน ผมอ่ะ ก็คือตีแบบนี้ไปตลอดนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับผมเราจะไปตีตัว นี้นะครับผมที่ชื่อว่า Letter Him นะครับ เอาถึงเวลสิบก็พอนะครับ อ่ะไปต่อครับ เนื่องจากว่าเรามีในส่วนของ คัมภีร์แข็งแกร่งนะครับ เราจะปิดมอนได้ไวมากยิ่งขึ้น รวมถึงอาวุธที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ตีมอนไวนะครับ ปิดมอนได้ไวนั่นเองทุกคน แต่ผมโชคดีที่ผมได้คาถาคาถาสงกรานต์นะครับ ก็ก็ไม่อยากจะขิงอะครับ ก็ก็ผมได้คาถาสงกรานต์นะครับทุกคน อ่ะเราลองสังเกตนะครับ เราตีตัวเนี้ยเปอร์อยู่ได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะสามสิบถึงไหม เออประมาณสามสิบนะครับ เนี่ยผมชอบเนี่ยที่มันสามารถปั๊มยาเขียวอะไรได้ตลอดนะครับ จริงๆผมสามารถไปตีบอสหรือตีอะไรเนี่ยบอสสำหรับแบบพวกบอสหัวหน้าอะไรพวกนี้ครับ มันจะได้เปอร์เยอะขึ้นนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ Him Leader เนี่ยอ่าเดี๋ยวลองตีดูและผมเนี่ย จะปั๊มยาสู้กับเขานะครับ คือข้อดีเนี่ยผมได้เคซี่ด้วยไง มันก็เลยตีง่าย เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเยอะอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวช่วยนะครับผมก็คือในส่วนของ ตัวโปรใบไม้เนาะเป็นโปรปั๊มเลือดนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเนี่ยเราปล่อยตียาวๆเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน แล้วก็ดูหนังฟังเพลงคลิกเมาส์ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงเราก็ เลือดไม่ลดอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้โปรปั๊มเลือดนั่นเองครับ คือผมจะเก็บตัวไอพี่ยักษ์นี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะผมมองว่ามันสามารถ drop แร่ไปได้ด้วยนะครับ ผมก็จะตีอยู่แถวๆนี้จนกว่าจะเวลยี่สิบนั่นเองทุกคน ทุกคนเห็นนี่ปะ อี เอ็กซ์ Time ของผมเนี่ยจะได้อีกเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งผมจะตีตัวนี้ให้มันเลือดใกล้หมดที่สุด สามตัวนี้ผมจะตีให้เลือดมันใกล้หมดอะ แล้วพอ อี เอ็กซ์ Time ผมถึงจะปิด ปิด อี เอ็กซ์ Time แล้วปิด เห็นไหมเนี่ยมันก็ได้เยอะขึ้น หลายเปอร์เลยอะ เนี่ยเยอะนะ คือเมื่อกี้ผมลองดูแล้วนะทุกคนก็คือผมเก็บเวลในสนามกีฬาแล้วผมรู้สึกว่าผมปิดมอนน่ะนานมากเดี๋ยวผมจะเข้าไปเวลในห้องวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนเนาะจริงๆหมีเนี่ยมันช่วยได้นะครับอย่างสมมติอันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีความแรงอยู่ที่เก้าสิบนะครับผมพอกดผมปลดหมีปุ๊บมันขึ้นเป็นเก้าสิบสี่เนื่องจากว่ามันจะคูณจากพลังการโจมตีของเรานั่นเองทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บเวลในห้องนี้ละกันนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าเราตีธรรมดาเนี่ยดอกละแปดสิบ หกสิบเนี่ยมันก็ตัวหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสามสิบวินาทีนะครับแลกกับสิบกว่าเปอร์ถามว่า มันน่าจะโอเคสำหรับผมแล้วแหละนะครับก็คือเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับผมแน่นอนเราเป็น solo player เราก็ต้องแบบต้องโหดอะทุกคนนะเพื่อที่เราจะเป็นพระโนหนึ่งนั่นเองครับเราต้องอดทน ตอนนี้ผมก็เวลสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกผมกะว่าจะเวลถึงแค่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ทำ quest ออกนอกโรงเรียนเลยนะทุกคนแต่เผอิญ bonus time มันยังคาอยู่ผมก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวเวลให้หมดไปก่อนละกันให้หมด bonus time ก่อนและเราอ่ะค่อย ไปทำ quest ออกนอกโรงเรียนกันทุกคน ก็ตอนนี้ bonus time ของผมเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็ ระดับความแรง ของอาวุธมันก็ไม่ได้แรงไม่ได้หวดถึงร้อยเลยแต่ถามว่าเราก็สามารถที่จะเก็บเวลเองได้นะครับจริงๆอาวุธทับผมลองคำนวณดูแล้วมันไม่ค่อยมีผลต่อความแรงสำหรับเวลต้นสักเท่าไหร่นะครับในของอาชีพพระ ดังนั้นผม ทุกคนครับหลังจากนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมหลังจากนี้จะเป็นการพากย์เสียงเพราะว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนิดนึงเพราะว่าไมค์ที่ผมใช้ในตอนที่อัดคลิปวิดีโอนี้เสือกช็อตขึ้นมานั่นเองทุกคนหลังจากนี้ผมก็จะพากย์เสียงเข้าไปนั่นเองครับและตอนนี้นะครับผมเราได้เวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเวลอยู่ที่ประมาณสามสิบเวลนะครับหลังจากนี้เราจะไปทำ quest ออกนอกโรงเรียนกันนั่นเองครับทุกคนวิธีการรับ quest ออกนอกโรงเรียนนะครับผมเราทำการเดินไปยังสุดที่ประตูนะมันจะมีตู้แบบนี้นะครับผมและหลังจากนั้นกดคลิกเข้าไป และกดรับ quest ออกนอกโรงเรียนนั่นเองครับ quest ออกนอกโรงเรียนมันจะให้เราทำ quest ออกได้ก็ต่อเมื่อเราเวล ยี่สิบหก นะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมเวล สามสิบ นั่นเองครับทุกคน ซึ่งวิธีการทำ quest ออกนอกโรงเรียนนะครับโคตรจะง่ายเลยนะครับผมทุกคนให้ทุกคนนะครับผมมาตีเจ้าตัวยักษ์กางเกงแดงทั้งหมดด้วยกัน สิบ ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังนั่งตีอยู่นะครับโหตีกันอย่างเมามันเลย มันลุมผมสองตัวทุกคนลองดูนะครับผมเนี่ยสู้กับมันอย่างโหดร้ายมากเพราะว่ามันทำการลุมผมนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการอ่าน quest นะครับผมก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับผมแต่ว่าภาพมันไม่ชัดนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะอ่านก็ไปทำ quest ออกนอกโรงเรียนเนาะแล้วก็ไปอ่านกันเอาเองทุกคนก็เพราะว่ามันมองไม่ชัดคือกูมานั่งพากย์อ่ะคือไม่เคยนั่งพากย์แบบนี้มาก่อนเลยนี่เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยนะที่มานั่งดูคลิปตัวเองแล้วก็มานั่งพากย์โอเคก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้หนึ่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเราจะต้องตีทั้งหมดด้วยกันสิบตัวนั่นเองครับตัวนี้ตีไม่ยากนะครับผมถ้าเกิดเรามีในส่วนของยาปั๊มนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น user ใหม่หรือผู้เล่นใหม่เนาะเขามียาปั๊มให้ปั๊มไม่อั้นนั่นเองทุกคนทุกคนสามารถปั๊มได้เลยปั๊มไป อยากจะปั๊มเท่าไหร่ก็ปั๊มไปนั่นเองครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนที่ตีบอสกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมอนค่อนข้างน้อยนะครับผมเราตีไปได้สองตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่สามนี่จะเป็นตัวที่สี่นะครับผมเราก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่มี skill เนาะเราก็สามารถที่จะไปซื้อ skill มาได้เนี่ยอย่างตอนนี้ผมกำลังจะกลับไปซื้อ skill เพราะว่าผมมองว่าเราตีธรรมดาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะครับเราสามารถไปซื้อ skill ก่อนได้ skill เวลเจ็ด skill เวลยี่สิบเจ็ดนะครับอย่างน้อยมันก็มี damage ร้อย สองร้อยนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปซื้อก่อนได้นั่นเองทุกคนและในการซื้อ skill เนี่ยมันง่ายมากนะครับให้คุณเนี่ยไปซื้อกับสายที่คุณเรียนหมายถึงว่าสายที่คุณเล่น <laughs> จะสายที่คุณเรียนอะไรไม่ใช่โรงเรียนนะฮะก็ไปซื้อกับสายที่คุณเล่นนะครับผมอย่างอาชีพผมเป็นอาชีพนักเวทนะครับผมก็จะไปซื้อกับครูที่สอนนักเวทนั่นเองเหมือนคุณเล่นพละอ่ะคุณอยากซื้อฟุตบอลคุณก็ต้องไปซื้อฟุตบอลถูกปะถ้าเกิดคุณอยากเล่นแบดแล้วคุณไปซื้อฟุตบอล อะไรวะเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมเลยในการบันทึกเสียงบางทีเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ออกพูดติดติดขัดขัดคือเราไม่รู้ไงตอนที่เราพากอ่ะหรือตอนที่เราเล่นอ่ะเรามีการอัดเสียงแล้วก็บันทึกเสียงในตอนที่เราเล่นไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนที่เรามาพากเนี่ยมันมันรู้สึกแบบแปลกๆเออมันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะผมก็ต้อง <laughs> ผมก็ต้องพากให้มันเข้ากับเสียงและตอนนี้นะครับเราก็กลับมาตีตัวเจ้ายักษ์แดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดยมี skill เนาะผมก็ไปเรียน skill พระพาวนะครับผมที่เป็น skill แทงนะครับผมแล้วก็ skill fireball นะครับผมซึ่งผมจำได้เลยว่าไอ้ fireball เนี่ยผมอัพเต็มนะครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่ผมเอาไว้ใช้หากินนั่นเองทุกคนผมใช้ skill เนี้ยเวลแล้วก็ตีออกไปนอกโรงเรียนด้วยนะครับผมแล้วก็เราก็ทำ quest นี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เป็น solo player เหมือนผมนะครับผมเราสามารถที่จะทำ quest ออกนอกโรงเรียนเนี่ยได้ด้วยตนเองนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมียาปั๊มไม่อั้นแล้วก็มีอาวุธช่วยตีเรามี skill เราก็ใช้ skill ตีไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันช้าไปนะฮะคุณสามารถที่จะให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักหรือไม่ก็ลองโขกประกาศดูผมมองว่าเซิร์ฟนี้ค่อนข้างใจดีนะครับเขายินดีที่จะช่วยเราอยู่แล้วนะครับก็แค่เราก็ร้องขอเขาก็อยากจะช่วยเรานั่นเองครับทุกคนอ่าแล้วตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมให้ครบทั้งหมดสิบตัวนะครับเมื่อครบสิบตัวเมื่อใดนะครับผมเราจะผ่าน quest ทันทีเราไม่จำเป็นต้องไปส่ง quest ที่ตู้นะครับ เราเดินออกนอกโรงเรียนได้เลยตามใจชอบนั่นเองทุกคนคือเอาง่ายๆว่าผมมองนะการที่ผมมานั่งพากย์แบบนี้กับการที่ผมมานั่งพูดไปด้วยเนี่ยการพากย์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เอ่อค่อนข้างแปลกใหม่นะครับและอีกอย่างผมก็จะกูจะทำเสียงทำไมเนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครโอ้จริงๆผมก็มองว่าผมเออแล้วก็ level up กูจะพูดอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> ก็โอเคตอนนี้เรา level up นะครับผมเราก็ผ่าน quest เรียบร้อยแล้ววิธีการสังเกตนะครับว่าเราผ่าน quest แล้วนะครับมันจะมีไอตัวเขียวๆขึ้นมาที่บอร์ดข้อความนะครับไม่ต้องเดินไปส่ง quest นะไอ้เหี้ยกูโง่นะตอนนั้นเห็นไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ทำเซียนไงเหมือนเรียนมากูก็ทำเป็นเดินไปส่ง quest อ่ะที่ไหนได้แม่งไม่มี quest ให้กูส่ง <laughs> เราสามารถเดินออกนอกโรงเรียนไปได้เลยเว้ยทุกคนเราไม่จำเป็นต้องส่งนะครับผมก็กดเดินออกนอกโรงเรียนไปได้เลยนะครับนี่เป็นไงทำเซียนทำเซียนก็คำพูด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 ในคลิปเนี่ยผมพูดเยอะมากนะอธิบายนู่นนี่นั่นแต่เปล่าครับไอ้เหี้ย <laughs> ไม่พังนะครับเราก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะแล้วก็เดินออกนอกโรงเรียนไปนั่นเองครับทุกคนแค่นี้เลยง่ายๆนะครับผมวิธีการทำ quest ออกนอกโรงเรียนนะครับผมเราไปรับที่ตู้สื่อสารนะครับผมที่อยู่หน้าโรงเรียนหลังจากนั้นไปตียักษ์แดงประมาณสิบตัวตีครบสิบตัวครับ quest จะผ่านทันทีเราสามารถเดินออกนอกโรงเรียนได้เลยนะครับแค่นี้เราก็จะผ่าน quest ออกนอกโรงเรียนแล้วนะครับทุกคนง่ายมากก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของพระโนหนึ่งนั่นเองครับก็ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์และกดถูกใจก็ฝากกดไลค์และกดถูกใจไว้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอโทษกราบกราบขอโทษจริงๆนะครับที่ไมค์เสือกพังแล้วต้องมานั่งอัดเสียงนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเรามาหากันแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
นอนแน่แกเด็กกันตาตานี่ทำให้แต่ไม่แก่ได้ไกอารมณ์ในหัง มีสันโตมีโหสารเก่ามีกันดัดดมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตา